สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wobbly Life นะครับ ซึ่งวันนี้จะสอนเพื่อนๆในการทำเบอร์เกอร์นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราต้องเข้ามาที่ Wobbly Burger นะครับ ตามในแผนที่อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เลย ตรงนี้นะครับ เข้าไปในร้านก็คือเหมือนไปสมัครงานนะครับ แล้วเขาจะให้ไปที่หลังร้านให้เราทำเบอร์เกอร์ออกมาเองนะครับ ทำตามออเดอร์ที่เขาสั่งอะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับ การผสมอะไรยังไง แล้วก็เข้าเครื่องทำเบอร์เกอร์ยังไง เดี๋ยวจะสอนเพื่อนๆเป็นขั้นตอน แต่อาจจะ ยุ่งวุ่นวายกันหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่โมเซ่พี่แม็ปซี่ค่อนข้างจะ ซนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับเพื่อนๆ ไหนร้านเบอร์เกอร์อยู่ไหนครับพี่แม็ปซี่
อยู่ตรงแถวๆข้างหน้าเลย ไกลๆนี้
ใช่
เลี้ยวขวาไหม
ใช่ปะ เดี๋ยวนะรูปเบอร์เกอร์
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตรงไปตรงไป ตรงไปตามเส้นมันไปก่อน น่ะร้านเบอร์เกอร์อยู่เลย
นั่นแหละตรงนั้น
อ๋อ นี่ครับ Wobbly Burger นะครับ โอเค
ลงเลย
จอดหน้าร้าน ไป
ไปก่อนคุณน้ำชนะ
เดี๋ยวจะสอนเพื่อนๆในการทำเบอร์เกอร์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเด็กสองคนนี้จะพึ่งพาอะไรได้
ไม่คำตือว่าบีเบอร์เกอร์
<laughs> เรามาดูกันนะครับ
เอ้า เข้าเลยเหรอ
เข้ามาแล้ว แต่ดูออเดอร์ดิ ออเดอร์ ออเดอร์ เบอร์เกอร์คำเอา
ไม่มีแต่เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้อะ
ใช่ใช่ นั่นแหละ นี่ไง ตามสูตรที่เขาวางเอาไว้เนี่ย ตรงกระดาษยาวๆเนี่ย เห็นปะ ต้องเอาตรงกลางก่อนน่ะ เอาขนมปังก่อน ขนมปังก่อน ขนมปังมียัง
หนูเอาขนมปังแล้ว
ขนมปังเอามาแล้วใช่ไหม โอเค
อันนี้เผา
ต้องวางไว้ข้างบนหรือเปล่าพี่แม็ปซี่ เบอร์เกอร์เมติก เนี่ย เอาส่วนผสมวางไว้ตรงนี้ เรียงให้ตรงกันพี่แม็ปซี่ แล้วก็กดปุ่ม
เรียงตรงกันว่ายังไงอะ
เนี่ย เรียง เรียง เรียง
อ๋ออันแรกก็ให้โมเซ่วาง
ใช่ใช่ เรียง
เฮ้ยต้องเอาขนมปังด้วยเปล่า
ใช่ ต้องเอาด้วยสิ
โอเคโอเค โมเซ่ อันแรก
ได้ขนมปังยัง
ขนมปังนี่ โมเซ่ที่สองก็ค่อยนั้นใช่ไหมที่สามก็ค่อยชีสแฮะ
ใช่เหรอพี่แม็ปซี่ อันนั้นขนมปังเหรอ
ขนมปัง
มันดูไม่เหมือนขนมปังเลยนะ
<laughs> เป็นก้นขนมปัง
นี่คือขนมปังนะ ที่มันมีเหลี่ยมๆ อันเนี้ย แหลมๆเนี่ย คือขนมปัง
รู้อันนั้นคือหัวขนมปังไงแต่นี่คือก้นขนมปัง
ใช่
ออกมาก็ค่อยผักเหรอ งั้นต้องไปเอาอีกฝั่งเนื้อดิ
ผักเอาแล้ว
อ๋อแล้วเหรอ งั้นต่อไปก็มะเขือเทศนี่ไงหนูมามะเขือเทศอยู่นี่
แล้วก็เอาก้นขนมปังอันสุดท้าย
โมไม่วางไว้ที่เดียวกัน
ว้าว มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ผมเอาเหี่ยวอ๋อโมเซ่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 วางไว้เลย
โอ้น่ากินแฮะ
เราต้องวางรวมกันปะ รวมกันใช่ไหมได้ มานี่
ไม่แน่ใจต้องเรียงไหมนะหรือไม่ต้องเรียง เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาพี่โอเซ่ลองดูดิ
มีสูตรมาให้แล้ว
โหเป็นการทำออเดอร์ที่ยากมากอะปกติมันไม่ยากขนาดนี้
ครบไปยัง
สองก็คือชีสใช่ไหมเซ่
5 5
สองก็คือชีส
6อย่างนะอย่าลืม
สามก็คืออันนั้น
เดี๋ยวนะเซ่ หยิบเบอร์เกอร์ก็ยากเลย
กดแล้วนะลองดู
สองก็คือชีส
เอ้ยอย่าเพิ่งอ๋อกด
สองก็คือชีส
ก่อนเลยก็ได้
มี6ชิ้นครบไปยังข้างบนอะ
ครบแล้วหนึ่ง
ครบแล้วนะ
เอาขนมปัง
เอ้าขอขนมปัง นายเข้าไปกับเพื่อนสิ เข้าไป
ขนมปังไม่เข้ามา ได้ไหมไม่มีขนมปังพี่แม็ปซี่
ไม่ได้
เอาเดิมไหมเอาเดิมพี่โมเซ่เอาไปไว้ที่เดิม เอานี่ไปไว้ที่เดิม
ไว้ เอาอันเดิมเอาไว้ตรงนี้
ใช่อุ๊ย มันหยิบยาก นิดนึงไป แล้วเดี๋ยวขนมปังเข้าไป เอา วางเลยพี่โมเซ่
กดปุ่ม
กด
เฮ้ยยังตกยังตก
ตกอีกแล้วเหรอ เข้าไปปะน่ะ
ไม่จะเข้า
โอเคเอามาได้
เอ้ยได้แล้วอุ้ยไม่อะ <laughs> กินไม่ได้
ใช่
พี่แม็ปซี่ไอพี่โมเซ่ยามันกินไม่ได้เห็นไหมเขาไม่เอา
อันไหนก็ได้ เราให้มันอันใหม่ไง
ใช่อันใหม่เห็นไหม
ให้มันอันใหม่ไปเลย
เลี้ยงใหม่พี่แม็ปซี่
แล้วก็ทุกอย่างมาใหม่ไง
พลาดแล้ว เออ อู้ ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวทำกันใหม่อันนี้ง่ายกว่านะ
โอ้เบอร์เกอร์ร้านนี้
ได้ยัง
นี่
ขนมปังแล้วก็ มะเขือเทศ
ชีสอะ
ผักแล้วก็ชีสขนมปังมะเขือเทศผักแล้วก็ชีส ชีสเสร็จแล้วเนื้อ
เนื้อ เซ่ออกไปถอยถอย กดเลย
กดเลย เข้าไปหมดไหมเอ้ยหมด
หมด
อยากกระโดดอยากกระโดดอยากกระโดดเมื่อกี้
ดูดิออกมาเป็นไงบ้าง ถูกไหม
รีบเสิร์ฟ
รีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟถูก
ถูกรีบเสิร์ฟ
ไม่
เอ้ย
พี่โอเซ่เอาไปสิ โอ้ยไม่ได้ตังค์อ่ะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปทำใหม่อีกรอบนึง
แต่นี่เมนูใหม่นะ
ใช่อันนี้เมนูใหม่
ไม่
เมนูมันจะวนใหม่ไปเรื่อย
วนลูปมากัน
ๆก็แค่เอาไปวางไว้เฉยๆนั่นแหละ
ก็ฝากขนมปังด้วย
เอาไปเลย
ต้องการกี่อันชีสสองเนื้อสองเดี๋ยวพี่เอาชีสสองเอง
ชีสสอง ขนมปังชีสเนื้อชีสเนื้อ
ชีสสองชีสสอง
ต้องวางเรียงดีๆอ่ะพี่แม็ปซี่เดี๋ยวมันร่วงอีกนะ
เอาเนื้อมาดิ
โอเคโอเคน่าจะได้อยู่อันนี้เอาขึ้นไปดิไอยอันนี้ไม่เอาไม่เอาที่ลงพื้นนั้นไม่เอาแล้ว ครบยัง
เอาได้ยังไง
6ชิ้นครบยัง
อย่าอีกเนื้อ
นี่ไงได้แล้ว
1 2
นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอโอเคกดเลย ดูดิ บุ้มบุ้ม
แฮมเบอร์เกอร์นี้เราสามารถเอามากินได้
เย่ถูกต้อง
ไปลองเสิร์ฟดูดิได้ตังค์เปล่า
เอ้ย
ลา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 
โอ้ได้ตังค์
นี่
อุ้ยแค่นี้เองเหรอ
น้อยอะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาหน้าที่เอาชีสเอง
โอ้อันนี้แค่สี่รายการ ไปเนื้อด้วยอย่าลืมเนื้อนะ
ได้เนื้อแล้ว
ชีสเอาไปยัง โอเคชีสเนื้อขนมปังโอเค แล้วขนมปังแผ่นล่างอะ
นี่หนมปัง
ก้นแผ่นล่างแผ่นล่าง
ไปอุ้ย
นี่เอามาแล้ว
<laughs> อุ้ยล่วง
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่อะ
ล่วงวางดีๆ พี่โอเซ่หยิบขึ้นไปวางดิเอา
ไม่ได้
หยิบไม่ได้
เอาไปหยิบเนื้อวาง
เราเนื้อไปฟาดเจอีก
เอา
เกมนี้
หยิบขึ้นมา ไปเดี๋ยวจะกดแล้วได้ยัง
ได้
พี่โอเซ่กด เข้าไปแล้วโอเค
เราได้ส่งเมนูด้วยอ่ะครั้งนี้
เอาไอเนื้อนี้ออกมาได้ไหมเนี่ย เอาไอเบอร์เกอร์อันนี้ออกมาเกะกะ
ได้
ขอเสิร์ฟ
ไปเลยไปเลย
ไป เมนูต่อไปคืออะไรเมนูต่อไป
นี่โอ้ถ้าเราได้ถึง5นี่ไม่รู้ได้กี่แต้มไม่รู้ได้กี่คะแนนหรือว่าได้ตังค์เท่าไหร่ อันนี้แค่3รายการเหมือนเดิมเลย เอาชีสมาเดี๋ยวเอาชีสมาเองโอเค ชีสได้ยังอ๋อชีสเอาไปแล้ว
ได้แล้ว
แล้วมะเขือเทศนะอ๋อไม่ต้องใช้โอเค4อย่างครบยัง
แป๊บหนูเอาขนมปังที่หนูวางข้างล่างขึ้นไม่ได้อ่ะโอเคนั่นแหละ
โอเคกดแล้วนะ
กดเลย
หนูเข้าไปด้วย
<laughs> อย่าคิดจะฆ่าตัวเอง
ผมไม่เข้า
เฮ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะ
เอ้า
พี่โมเซ่อย่าเล่นสิเห็นไหมมันไม่สำเร็จเลยมันออกมาแต่ชีสอย่างเดียวเอาชีสไปอันนึงไปวางก่อนพี่โมเซ่เร็ว
ชิดลอยได้
เอาพี่โมเซ่มากดเร็ว
เร็วเฮ้ยเฮ้ยโอเค
ๆใช่ โอเค
ได้เมนู
ได้ละ
อันนี้คือเมนูสุดท้ายเราได้3เมนูแน่วันนี้
ใช่ไปเร็วๆไปเร็วๆ เฮ้ยหลุดมือน่ะพี่โมเซ่
ไม่รู้
โอ๊ยไว้ได้
อีกนิดนึง นั่นแหละ
โอเคได้แค่เมนูเดียวแหละอีกเมนูไม่น่าจะทันอ่ะ
เมนูหนึ่งลองทำไปก่อน
โอ้นี่ไงนี่ไง เอาผัก กำลังหยิบผัก
แฮมเบอร์เกอร์ง่ายกว่า
เอามาแล้ว ผักเอามาแล้วนะ
ก็ไหน
แล้วมะเขือเทศนะเร็วโมเซ่เร็ว
เอามาแล้ว
วาง4รายการ
จะหมดแล้ว
โอเค ทันไหมทันไหมเร็ว
เฮ้ย
เอ้า
เขาไม่หมดเขาไม่หมดเขาไม่หมดเอาเข้าไปด้วยดิ
ทำไมเข้าไม่หมดอ่ะ มันไม่เลื่อนให้อ่ะมันไม่เลื่อนให้
มันไม่เข้าไม่หมดอ่ะ ไม่ทันแล้วแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ของ
ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ย
น่ารักออกมา
ถ้าเอาเข้าไปอีกรอบก็ไม่เลยโอ้ยได้36อ่ะเราทำไปกี่รายการนะ
สาม
ทำไป3รายการใช่ไหมก็โอนะ
อือฮึ
เอ้าทำไมเก็บตังค์ไม่ได้ <laughs> อ๋อได้ละ
ไหนอ่ะที่ฝากตังค์
โอเค ที่ฝากตังค์มันจะขึ้นเหรียญน่ะมันจะขึ้นเป็นรูปเงินนี่อยู่ในนี้ อยู่ที่ซีนีมาที่โรงหนังไป โอเคนะครับกับการทำเบอร์เกอร์ <laughs> อย่างที่ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ
อ่านี่ ATM
มันก็เป็นประมาณนี้ครับ
เย้เย้เย้
เรามาฝากได้เลย โอเคพี่โมเซ่เข้าไป พี่โมเซ่มาดูหนังกันเปล่า
ได้
ดูดิว่ามันมีอะไรให้บ้าง มีป๊อปคอร์นอ๋อไม่เอา ด้านเนี้ย มีซื้อตั๋วป่ะ
มี พิซซ่าเบอร์เกอร์แซนด์วิช
อ๋อ พี่โมเซ่เอาอีกละ
เบอร์ริโต้ป๊อปคอร์นแล้วก็โซดาป๊อป
เบอริโต้เบอริโต้ พี่โมเซ่หยิบออกไป
bottled water แล้วก็ French
ใช่โอเคซื้อสองอัน
นั่นแหละ
อ๋อไม่เอาเดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวไปดูข้างในมีตั๋วให้ซื้อไหม
ดูหนังไหมอะ ไม่เห็นมีให้ซื้อเลยอะเข้ามาดูได้เลยมั้ง
เข้ามาดูได้เลยเหรอ
นู่นมากินกันเร็ว
อุ้ยจริงด้วยโอ้จอใหญ่มาก ไม่มีใครเลยมีแต่เรา3คนเฮ้ย ฝนตกน้ำรั่วปะเนี่ย
<laughs> น่าจะรู้อะ
รั่วจริงด้วยแฮะ นี่ไงมันให้นั่งดูเลยอ่ะเจ๋งอ่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ฉายแล้ว
พอจนถึงมืด ก็ขับรถ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ไม่เป็นมิตร
อยากกินป๊อป
ไม่เป็นมิตร
ใครอยากกินป๊อปคอร์น
เขาขับเครื่องบินด้วยอะ
พี่โมเซ่ของกินเพียบเลยพี่แมสซี่ดูดิ
ใครอยาก
เช้าอีกครั้งหนึ่ง
มันตกลงมันหนังเรื่องอะไร <laughs> มันก็ไม่มีบอกหัวเรื่องเลยว่าหนังเรื่องอะไร
<laughs> เดี๋ยวนะหนูขอออกมาดูหัวเรื่องก่อน
งงอ่ะ อยู่ๆมันก็นับ1 ถึง 10อ้าวฉาย ไม่บอกเลยว่าใครพากย์เสียงไม่เป็นมิตรหรืออะไร
พักด้วย
งง
ยำ
ออกแล้วเด้อทางออกแล้วนะ
ยำยำ
<laughs> ได้แต่
ยำ
งงมันอะ
ยำ
อ๋อมันออกไม่ได้อะ
ยำ
กด F ดิ
หนูกด
ยำยำยำ
ออกไม่ได้
อ้าวทำไมพี่แม็กซี่มานอนแองแมงอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้
ยำยำยำ
ตื่นเฮ้ยมานี่
หนูออกไม่ได้ตอนนั้นอะออกแล้วออกแล้ว
อ้าว
ยำยำ
ตรงนี้ไฟ exit ออกไม่ได้
เอ้า นี่
เฮ้ยมีกล่องของขวัญอยู่ตรงนี้พี่โมเซ่มา
ได้หนูขอตื้อหารแป๊บนึง
จะซื้ออาหารเลยนักหนาเนี่ย
จะถือ
แล้วสรุปพี่แม็ปซี่ขยับเองได้ยังอะ
ได้แล้วเดี๋ยวหน
อ๋อได้แล้วเหรอู
ขอไปสวนสนุกได้ไหมไปสวนสนุกกันไหมหรือยังไง
สวนสนุกเหรอได้แต่ต้อง
อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
เป็นคลิปหน้า
โอเคได้
พี่โมเซ่มานี่
ไปยังไง ไปไม่ได้
อ้าว ไม่ต้องเดินออกมาทางขวา เดินตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เตะของขวัญซะ
โอเค
Taxi Driver อะไรวะเนี่ยหนัง รอพี่โมเซ่ทางด้านขวานะครับ เดินมาละ นี่ก็ชอบซื้อของกินจริงๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือท่านั่งใหม่ของหนูกดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกัน แล้วเกาะไปที่รถ แล้วก็รีบกด F มันจะเป็นอาการบัก เห็นไหม
<laughs> ดูเต้นดิ
เห็นไหม
โอเคนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาทำอะไรนะพี่แม็ปซี่
มาดูโรงหนังแล้วก็ไอศครีมแล้วก็เบอร์เกอร์
ไอศครีมเวิลด์ใช่ไหม ไอศครีมเวิลด์แล้วก็พามาดูมาเที่ยวโรงหนัง แล้วก็ทำเบอร์เกอร์กันนะครับ วิธีการทำก็อย่างในคลิปที่บอก อุ้ยโดนชน อะไรเนี่ย เพื่อน นายนี่ใจร้ายจริง โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนๆไปดู
สวนสนุก
สวนสนุกใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะไปดูที่ท่าเรือใหญ่นั้นด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า แล้วมันจะมีเกาะที่แยกตัวออกไปเลยนะครับ ต้องนั่งเรือเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปจอด เดินไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกาะกลางน้ำ แต่ไม่แน่นะ เพราะว่าเกมนี้ถ้าตกน้ำก็คือตายนะครับ ต้อง respawn ใหม่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel FC มีพี่โมเซ่ก็ดิ้นกระแดกกระแดกกระแดกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็ได้สอนเพื่อนๆในการทำเบอร์เกอร์ไปแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าต้องมาสมัครงานที่หน้าร้านแล้วเขาจะให้เราไปหลังร้านนะครับ ไปทำตามออเดอร์ที่เขากำหนด มันก็แตกต่างจากการทำไอศครีมในคลิปก่อนหน้าที่ผมลงไปนะครับ ค่าตอบแทนถ้าหากเราทำได้ครบประมาณ 5 รายการนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เงินก็จะได้มาก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีการไขปริศนาหรือมีร้านอะไรดีๆ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนดูเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงก็เงินที่ได้จากการทำไอศครีมหรือไม่เบอร์เกอร์อย่างเงี้ยครับ เราได้มาเราก็ไปฝากที่ตู้ ATM นะครับ มันก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเบอร์เกอร์ ตัวร้านไอศครีมก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ยังไงก็ การทำพวกเบอร์เกอร์ที่ผมทำคลิปลงให้ดูอาจจะดูแล้วเหมือนเด็กๆไปนิดนึง เพราะพี่โมเซ่แม็ปซี่ค่อนข้างสนนะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะไม่รัดกุมเท่าที่ควร แต่เพื่อนๆดูเป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับ ว่าส่วนผสมอะไรไงต้องใส่ให้มันเหมือนกันนะครับ กับรูปที่เขาเอาส่งมาให้ แล้วก็ให้มันเข้าไปในเครื่องอัดเบอร์เกอร์ มันถึงจะออกมาเป็นเบอร์เกอร์ แล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าเราก็จะได้เงินนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ ผมแม็ปซี่พี่โมเซ่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ